ครัวเตยหอมสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับอาหารตามสั่งง่ายๆบายครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนไปดูกันเลยครับสำหรับเมนูในวันนี้เป็นเมนูขายดีทุกวันครับ ลูกค้าสั่งทุกวันครับมีออเดอร์ทุกวันสำหรับเมนูนั้นก็คือกระเพราคลุกไข่ดาวสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูสามัญประจำร้านอยู่แล้วครับ วันหนึ่งวันหนึ่งขายได้หลายจานครับผมสำหรับกระเพราคลุกไข่ดาวที่ครัวเตยหอม มีวิธีทำยังไงไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้ครับลูกค้าเอาหมูสับกับตับมาให้เราผัดให้ครับ ให้เราเพิ่มข้าวให้แล้วก็คิดราคาปกติไปเลย โดยที่ไม่ต้องใส่หมูสับของเรา ลูกค้าท่านนี้ให้เอารสจัดๆได้เลยครับ เผ็ดได้เลยครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ นี่คือหมูสับกับตับที่ลูกค้านำมาให้เราครับ แบ่งให้ได้สองจานครับ เท่าๆกัน อันดับแรกเรามาดูข้าวของเราก่อนครับ ข้าวของเราวันนี้ผมใช้ละข้าวน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งถ้วยครับ ขั้นตอนแรกเราปรุงรสชาติของข้าวได้เลยครับ อันดับแรกครับผมใส่พริกตำประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับต่อหนึ่งถ้วย อันดับที่สองครับปรุงรสด้วยรสดีครับประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับถ้วยละหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับถ้วยละหนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายเราใส่ใบกระเพราครับประมาณหนึ่งกำมือครับทั้งสองถ้วย เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการเตรียมข้าวเราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ อันดับต่อไปครับเราไปรวนหมูกับตับของเราได้เลยครับรวนให้สุกไปเลยนะครับจะได้ง่ายเวลาที่เราผัดสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราอาจจะใช้เวลานานหน่อยครับในการรวนหมูของเราครับอาจจะประมาณ สามถึงห้า นาทีครับหรือจนกว่าหมูของเราจะสุกดี ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีสองกระทะก็สลับไปทำไข่ดาวไว้รอได้เลยนะครับหลังจากที่เรารวนหมูของเรามาได้ประมาณสักห้านาทีครับหมูของเราสุกดีแล้วครับตักขึ้นพักไว้ครับสะเด็ดน้ำหน่อยก็ดีนะครับข้าวผัดของเราจะได้ไม่แฉะครับขั้นตอนต่อไปเราไปทำไข่ดาวกันก่อนครับสำหรับวันนี้ลูกค้าบอกว่าเอาไข่ดาวไม่สุกมากครับเราไม่ต้องกลับไข่ดาวนะครับสำหรับขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ผมจะตัดไปเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วครับเราไปดูวิธีการผัดได้เลยครับแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ครับสำหรับเมนูข้าวผัดกระเพราคลุกแนะนำให้ใช้กระทะเหล็กครับหรือไม่ก็กระทะเทฟลอนครับข้าวจะได้ไม่ติดกระทะครับ เปิดไฟใส่กระทะให้แรงๆนะครับให้กระทะของเราร้อนไปเลยครับแต่ไม่ถึงกับร้อนจัดนะครับอันดับต่อมาให้เพื่อนๆเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะครับเวลาที่เราผัดข้าวจะได้ไม่ติดกระทะครับแบ่งหมูของเราให้เป็นสองส่วนครับใส่ส่วนหนึ่งลงไปผัดได้เลยครับให้เพื่อนๆใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยครับขั้นตอนนี้ครับใช้เวลาผัดหมูกับข้าวของเราประมาณ สองถึงสาม นาทีครับขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆใส่ซีอิ๊วดำครับประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับให้เพื่อนๆกะดูก่อนครับถ้าไม่ดำจริงๆค่อยใส่เพิ่มทีหลังก็ได้ครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับหรือจนกว่าข้าวกับซีอิ๊วดำของเราจะเข้ากันดี หลังจากที่เพื่อนๆผัดมาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้าวทุกอย่างเข้ากันดีแล้วชิมรสได้เลยครับพอเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยให้ลูกค้าได้เลยครับสำหรับในวันนี้ผมจะผัดให้ดูแค่กระทะเดียวนะครับเพราะว่าอีกกระทะกระทะหนึ่งก็ผัดเหมือนๆกันครับหวังว่ากระเพราคลุกหมูสับไข่ดาวของลูกค้าจะถูกอกถูกใจนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพอจะทำตามเมนูนี้ได้ไหมครับแถวบ้านเพื่อนๆกระเพราคลุกหมูสับไข่ดาวมีหน้าตาเป็นยังไงบอกกันได้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูเมนูอาหารตามสั่งเมนูไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ
น้ำ